สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภครับ และชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนั่นเอง และคลิปนี้ก็จะเป็นดวงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนครับ มาเริ่มเรื่องแรกกันเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภกันก่อนนะครับ การงานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เรื่องการงาน การงานของคุณนั้นจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานชิ้นใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ คุณก็จะได้ส่วนแบ่งแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเบี้ยเลี้ยงต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้เองนะครับ คุณยังมีความรู้ความสามารถในการทำงานเป็นอย่างดี เพราะคุณนั้นมีการฝึกฝนและมีทักษะชำนาญในเรื่องของงานของคุณเป็นอย่างดีครับแต่อาจจะส่งผลให้คุณนั้นเหนื่อยหน่าย แล้วก็ท้อแท้บ้างในช่วงของการทำงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ส่วนใครที่ยังว่างงานหรืออยากเปลี่ยนสายงานในช่วงนี้นะครับ ราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ เอาละครับ ในส่วนของคนที่กำลังจะเปลี่ยนสายงานนะครับ ถือว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นโชคดีของคุณนะครับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดคุณ หรือบุคคลที่คุณให้ความเคารพนะครับ การงานในช่วงนี้จะโดดเด่นนะครับ คุณจะได้งานตามที่หวังไว้ แต่ก็ระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ คุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับงานใหม่เป็นพิเศษหน่อยนะครับ ก็ดูดูเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องงานใหม่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่กำลังจะมีงานใหม่เข้ามาในเร็วๆวันนี้ครับ จากเรื่องการงานไปดูในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้างนะครับ ในเดือนนี้เดือนมิถุนายน ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภเป็นอย่างไร ในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้นะครับ คุณจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของโชคลาภอาจจะนำโชคลาภแล้วก็เงินทองเข้ามาในชีวิตทำให้คุณนั้นมีความสุขนะครับ ได้ใช้จ่ายแล้วก็มีเงินใช้มีความสุขนั่นเองนะครับ คุณจะได้ดั่งสิ่งที่คุณหวังไว้ คุณตั้งใจในเรื่องของโชคลาภอาจจะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจนั้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนที่เคารพนับถือนะครับ อย่าลืมท่าน ท่านอาจจะให้โชคลาภหรือเบาะแสในเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงดวงต่างๆนะครับ ก็ลองดูในช่วงนี้ว่าชาวราศีพฤษภจะได้โชคลาภจากผู้สูงอายุหรือเปล่าครับ และมาต่อกันด้วยเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ คนมีคู่มีครอบครัวแล้ว มาดูกันนะครับ สำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นในเรื่องของความสนใจใส่ใจกันเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ก็จะให้ความรักความอบอุ่นกันภายในครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภหมั่นเติมความรักให้กันนะครับ เป็นช่วงที่คุณมีความสุขทั้งในครอบครัวและคนที่คุณรักนะครับ มาดูคนโสดกันบ้างนะครับ คนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์กับเขาบ้างไหม ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ในเดือนนี้คงไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับคนโสดนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องราวร้ายๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ ในเรื่องของการใช้วาจาด้วย อาจจะเสี่ยงในเรื่องของคำพูดนะครับ อาจจะไปพูดให้ใครนั้นไม่ถูกใจก็ได้ ใครที่คุณชอบหรือใครที่คุณแอบเล็งเอาไว้ ไม่ถูกหูคนนั้นก็ได้นะครับ ทำให้คุณอาจจะพลาดหรือว่าอาจจะเสียคนที่คุณชอบไปนะครับ ก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ในเดือนหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับ คนโสดราศีพฤษภจะได้เจอคนรักกับเขาบ้างไหม จากเรื่องการงานการเงินความรักไปแล้วนะครับ มาดูสี่ใบสุดท้ายกันที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีพฤษภกันบ้างครับ มาดูกันนะครับว่า ไพ่จะบอกกับชาวราศีพฤษภว่าอย่างไรบ้าง สำหรับสี่ใบสุดท้ายนี้นะครับ ไพ่ก็บอกว่าคุณนั้นมีความหวังนะครับ คุณมีความปรารถนาดีในคนรอบข้างนะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณนั้นจะมอบความปรารถนาดีให้กับทุกๆคนที่เข้าใกล้คุณด้วยนะครับ ชีวิตในช่วงนี้อาจจะราบเรียบ ราบรื่น ไม่มีอะไรหวือหวาเท่าที่ควรนัก จนทำให้คุณนั้นเกิดอาการเบื่อหน่าย แล้วก็ท้อแท้ในชีวิตนะครับ ลองหาอะไรที่ตื่นเต้นหรือสิ่งที่คุณนั้นชอบหลงไหล ทำไปพลางๆก่อนในช่วงนี้นะครับ หลายคนอาจจะ work from home หรือทำงานอยู่ที่บ้านเกิดความเหนื่อยหน่ายเกิดขึ้นนะครับ ลองหากิจกรรมต่างๆมาทำดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายในช่วงที่อยู่กับบ้านด้วยนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ ในช่วงมิถุนายนนี้ ชาวราศีพฤษภอาจจะได้โชคลาภก้อนโตเข้ามาในชีวิตนะครับ ลองสังเกตชีวิตดูให้ดีนะครับ ในช่วงนี้คุณจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีพฤษภครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภผ่านช่วงเดือนนี้ไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปในเดือนหน้าด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ